ถนนสามเสนพบน้ำซึมห่างจุดถนนทรุดตัวหน้าวชิรพยาบาล สอง กิโลเมตร ถนนสามเสนพองน้ำซึมใกล้บริษัทดังห่างจุดถนนทรุดตัวหน้าวชิรพยาบาล สอง กิโลเมตรเจ้าหน้าที่เร่งกั้นพื้นที่ จากกรณีเกิดเหตุถนนทรุดตัวบริเวณหน้าโรงพยาบาลชิรพยานและสสามเสนใกล้เคียงกับจุดก่อสร้างทางขึ้นลงที่สี่สถานีวชิรบาลของโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูน ราชบูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษกลักษณะเป็นหลุมขนาดความกว้าง สามสิบ สามสิบ เมตร ความลึก ห้าสิบ เมตร แต่ไม่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ข่าวสด เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เค เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช เบรกกิ้ง ขีด นิว สแลช นิว อันเดอร์สกอร์ เก้า เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม สาม รายงานว่าเมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อรายงานว่าพื้นที่บริเวณหน้าบริษัทชื่อดังบริเวณถนนสามเสนซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุถนนทรุดตัวประมาณ สอง กิโลเมตร มีน้ำซึมขึ้นมาบนพื้นผิวการจราจรและถนนมีลักษณะพองตัวขึ้น โดยเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงได้นาครวยมาวางปิดกั้นพื้นที่เนื่องจากเกรงว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอย ขณะที่สถานการณ์ตลอดช่วงคืนที่ผ่านมานายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ถนนสามเสนหน้าโรงพยาบาลชิรพยานเขตดุสิตโดยกล่าวว่าขณะนี้ได้นำกระสอบทรายทิ้งลงไปปิดช่องว่างอุโมงค์ ห้าหมื่น ลูกเพื่อไม่ให้ดินยุบสไลด์ไหลลงไปในโครงสร้างสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินวชิรพยาบาลแต่กระสอบทรายบางส่วนมาติดอยู่ที่ปล่องคอนกรีตบ่อพักสายไฟใต้ดินที่พังลงมาปล่องที่รถกระบะจอดติดค้างอยู่เมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน จากนี้ต้องหาทางนำซากปล่องที่หักเป็นห้าท่อนนี้ขึ้นมารวมถึงซากต่างๆในหลุมเช่นเสาไฟฟ้าเพื่อไม่ให้กีดขวางการอุดอุโมงค์ซึ่งจะเป็นอุปสรรคในการเทคอนกรีตถมดินทำถนนคืนและซ่อมแซมอุโมงค์ต่อไปโดยแผนการต่างๆเราไม่ได้คิดแต่เป็นทางรฟม.และผู้รับเหมาร่วมกันเราเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์และนำทีมงานกรุงเทพมหานครเข้ามาช่วยเหลือในจุดที่จำเป็น Advertisement นายชัชชาติกล่าวว่าตอนนี้ตัดน้ำประปาแล้วซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องทำเป็นลำดับแรกเพราะหากมีน้ำไหลลงไปจะทำให้ดินไหลและทรุดตัวมากขึ้นและตอนนี้ได้ให้เจ้าหน้าที่เขตดุสิตลงพื้นที่ติดตามทุกครัวเรือนรอบบริเวณนี้เพื่อช่วยเหลือเรื่องน้ำ จากการสำรวจน้ำประปายังไหลไม่เต็มที่ ตอนนี้ได้นำถังน้ำลงไปยังชุมชนตามพื้นที่ที่น้ำไม่ไหลประมาณ เก้า จุดและที่สวนอ้อยรวม สี่สิบหก ถังรวมถึงดูแลช่วยเหลือด้านอื่นๆเช่นตอนนี้ลงสำรวจจำนวนผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุที่พักอาศัยไฟฟ้าและอื่นๆส่วนการประปานครหลวงจัดเตรียมน้ำให้โรงพยาบาลวชิรพยาบาลและชุมชนบริเวณนี้ไม่ขาดเช่นกัน อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญของโรงพยาบาลวชิรพยาบาลคือสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ใช้ไม่ได้เพราะเสาพังต้องรีบกู้คืนตอนนี้เจ้าหน้าที่จากทุกเครือข่ายผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตก็เร่งซ่อมแซมอย่างเต็มกำลัง จากนั้นนายชัชชาติตรวจเยี่ยมพื้นที่ทำงานรอบจุดเกิดเหตุพบปะให้กำลังใจทีมงานผู้ปิดทองหลังพระที่เราคงไม่ค่อยได้เห็นพวกเขาตามหน้าสื่ออาทิการประปาผู้เข้มแข็งผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเจ้าต่างๆที่มาซ่อมเชื่อมต่อสายสัญญาณกันใหม่บุคลากรทางการแพทย์ที่ยังเตรียมพร้อมให้บริการประชาชนและทีมงานทุกคนที่อยู่หน้างาน ครั้งนี้ไม่เหมือนตึกสตงถล่มเพราะไม่มีผู้ติดค้างให้เป็นห่วงเรื่องชีวิตและกู้ชีพแต่คราวนี้เป็นการสู้กับธรรมชาติสู้กับดินน้ำทรายสู้กับช่องว่างที่เปิดให้ดินไหลลงไปและการหยุดความเสียหายที่เกิดขึ้นผู้ว่าชัชชาติกล่าว ก่อนหน้านี้นายชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยหลังการประชุมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ถนนสามเสนหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลทรุดตัวว่าขณะนี้ได้ทิ้งกระสอบทรายประมาณ ห้าหมื่น ลูก ห้าร้อย ละบมลงไปอุดช่องว่างใต้ดินซึ่งทำให้สถานการณ์การไหลของดินมีความเสถียรมั่นคงมากขึ้น แต่ยังติดปัญหาโครงสร้างเหล็กของการไฟฟ้าซึ่งพังลงมาขวางทางอาจทำให้การอุดไม่สมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จำเป็นต้องหารือร่วมกับผู้เชี่ยวชาญและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อจัดการต่อและหลังจากอุดด้วยกระสอบทรายแล้วจะได้ประสานรฟม.เพื่อการเทคอนกรีตเสริมเพื่อเพิ่มความแข็งแรงและหยุดการเคลื่อนตัวของดิน